เอา iPhone รุ่นเก่าไปแลกเป็น iPhone รุ่นใหม่แต่ละรุ่นจะแลกได้เท่าไหร่ แล้วมันจะคุ้มไหมเนี่ยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยววันนี้ตี๋ ice จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็หลังจากที่ Apple นะครับเปิดตัว iPhone สิบสอง มานะก็คิดว่าหลายๆคนนะครับมีแผนที่แบบเอ้ยอยากจะอัปเกรดเนี่ยมาเป็น iPhone สิบสอง เนี่ยจากเดิมๆเนี่ยใช้ iPhone รุ่น iPhone หก iPhone หก เอส iPhone เจ็ด อะไรแบบนี้นะครับว่าจะอัปเกรดเป็น iPhone สิบสอง สักรุ่นหนึ่งนะครับผมซึ่งทาง Apple นะครับเขาก็ได้มีโปรแกรมนะครับในการที่จะเอา iPhone รุ่นเก่าของเราเนี่ยสามารถไปแลกเปลี่ยนแล้วก็กลายเป็นส่วนลดในการที่จะซื้อ iPhone รุ่นใหม่ ซึ่งก่อนที่จะไปฟังกันนะครับผมว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะได้ราคาไปแลกแล้วเนี่ยเท่าไหร่อะไรยังไงอย่าลืมกด Subscribe นะครับให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาอัปเดตเรื่องราวอะไรแบบนี้ในทุกๆวันเลยนะครับผมถ้ากดกันแล้วนะครับผมอย่างแรกที่ต้องบอกเลยคือโปรแกรมตรงนี้นะครับมีชื่อว่า Apple Trade In นะครับเป็นการที่จะเอา iPhone รุ่นเก่าๆนะครับไปเพื่อเปลี่ยนเป็นกิฟต์การ์ดนะครับประเมินมูลค่าต่างๆเนี่ยออกมาแล้วเอาไปเป็นส่วนลดในการซื้อ iPhone รุ่นใหม่ๆนะครับจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็น iPhone สิบสอง ก็ได้นะครับ iPhone รุ่นไหนก็ได้นะซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องไปแลกที่ Apple Store นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็มีสองสาขาอยู่ที่ Central World แล้วก็ตัวของไอคอนสยามนะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับผมซึ่งราคาในแต่ละรุ่นนะครับจะออกมาได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเริ่มกันที่รุ่นแรกนะครับก็คือรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวก่อน iPhone สิบสอง นะครับก็คือตระกูล iPhone สิบเอ็ด นะครับผมอย่าง iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับผมสามารถเอาไปแลกเนี่ยมีมูลค่าสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะครับ ถือว่าราคาก็ลงจากตอนเปิดตัวมาพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่าทาง Apple อาจจะมองว่าเฮ้ยมันผ่านการใช้งงใช้งานอะไรต่างๆมาแล้วนะครับเลยให้มาเป็นราคาสูงสุดตรงนี้ไปนะครับส่วน iPhone สิบเอ็ด Pro นะครับราคาสูงสุดที่สามารถแลกได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กับอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับส่วน iPhone สิบเอ็ด นะฮะราคาแลกได้สูงสุดอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย บาทนะครับส่วนรุ่นรองลงมานะครับจะเป็นตระกูล เท็น เอส นะครับผมนะอย่าง เท็น เอส Max นะครับราคาสูงสุดที่แลกได้นะครับอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับส่วน iPhone เท็น เอส นะฮะอยู่ที่ หกพันหกร้อย บาทนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่ง iPhone เท็น อาร์ อันนี้ถือว่าเป็น iPhone ที่ขายดีเหมือนกันมากๆเลยนะครับผมราคาสูงสุดนะครับที่แลกได้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับส่วน iPhone สิบ นะครับหรือว่า iPhone สิบ เนี่ยที่หลายๆคนพูดกันนะครับราคาสูงสุดตอนเอาไปแลกนะครับจะได้อยู่ที่ ห้าพันหกร้อย บาทนะครับถัดมาก็เข้ามาสู่ iPhone ที่มีปุ่มโฮมกันแล้วนะครับคือ iPhone แปด นะครับผมเริ่มแรกก็คือ iPhone แปด Plus นะรุ่นจอใหญ่ที่มีปุ่มโฮมที่มันรู้สึกหลายคนก็ตามหารุ่นนี้กันเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับผมราคาสูงสุดที่เอาไปแลกกับ Apple ได้นะครับอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับผมรุ่น iPhone แปด นะครับแลกได้ สามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับส่วน iPhone เจ็ด Plus นะฮะรองลงมาอีกนิดนึงราคาที่แลกได้นะครับอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทนะครับส่วน iPhone เจ็ด นะฮะราคาแลกได้สูงสุดอยู่ที่ สองพัน บาทส่วน iPhone หก เอส Plus นี่ที่ไอถืออยู่นี่ หก เอส Plus นะครับผมเอาไปแลกกับ Apple ได้สูงสุดอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ iPhone หก เอส นะครับผมแลกได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ iPhone หก Plus นะครับผมแลกได้เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับส่วน iPhone หก แลกได้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับส่วน iPhone ตระกูล เอส อี นะอย่าง iPhone เอส อี สอง ที่เพิ่งเปิดตัวไปตอนต้นปี สองพันยี่สิบ นะครับพอเอาไปแลกได้เนี่ยแลกได้อยู่ที่สูงสุด สี่พันห้าร้อย บาทนะครับนะและก็รุ่นสุดท้ายที่สามารถไปแลกได้นะครับคือ iPhone เอส อี รุ่นที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นอันเล็กๆจิ๋วๆนะราคาแลกได้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะถือว่าราคาเอาไปแลกกับ Apple มันก็รู้สึกว่าเหมือนจะโดนกดราคามาหดหินนิดนึงนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรยังไงถ้ามองในเรื่องของความคุ้มค่าถ้าเอาไปแลกกับ Apple เนี่ย ตี๋ ice คิดว่านะอาจจะลองเอาไปโพสต์ขายตามกลุ่มต่างๆก่อนแล้วกันซึ่งทางตี๋รีวิวก็มีกลุ่มนะครับในการเอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนซื้อขายเกี่ยวกับ iPhone กันนะครับยังไงเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างลองเข้าไปดูนะครับผมซึ่งตี๋ ice มองว่าเอาไปขายในกลุ่มหรือว่าเอาไปขายเป็นมือสองเนี่ยอาจจะได้ราคาที่ดีกว่าทาง Apple ให้ซะด้วยซ้ำไปนะครับผมเดี๋ยวยังไงลองดูแล้วกันพิจารณาคิดว่ามันมันโอเคไหมใครยอมรับได้กับราคานี้ก็ลองไปดูแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับราคาแต่ละรุ่นนะครับที่จะเอา iPhone ของเราเนี่ยไปแลกเปลี่ยนเป็น iPhone รุ่นใหม่กับทาง Apple นะครับที่ชื่อว่า Apple Trade In นะครับราคาล่าสุดจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะเอาไป trade in แล้วก็แลกเปลี่ยนกับทาง Apple โดยตรงอะไรแบบนี้นะครับเขาก็จะได้รู้ราคาไว้นะครับว่าแต่ละรุ่นนะครับผมที่เขาจะเอาไปแลกเนี่ยสูงสุดมันได้เท่าไหร่นะครับอ่ะบอกอีกนิดนึงนะคือที่พูดไปคือราคาเป็นราคาสูงสุดนะยังไม่ได้รวมเรื่องของแบบว่าเอาไปเช็คแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ราคาสูงสุดเต็มๆแบบนี้ทุกเครื่องนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของการใช้งานปุ่มเปิมอะไรต่างๆนะครับสภาพของแต่ละเครื่องด้วยนะครับผมอันนี้คือราคาสูงสุดเฉยๆนะอันนี้ก็บอกกันก่อนนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ฝากแชร์คลิปนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ